ร้องไห้กลางรายการ4ครั้ง บ้านกลางกรุง เต้ยพงศกรพระเอกเข้มเสียอาการหนัก เคยตามไปถึงสนามบิน เป็นเซอร์ไพรส์สุดยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงตอนล่าสุด ซึ่งเป็นเทปที่รวมศิลปินดารามากที่สุด กับแขกรับเชิญระดับอินเตอร์ตัวจริง อย่างแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสัน GOT7 ที่มาเป็นนักร้องหลังกำแพงคู่กับมิลลิตามที่แฟนๆคาดเดากันก่อนหน้านี้ แต่ช็อตเด็ดที่พีคสุดๆ จนทำเอาช็อกกันแทบทั้งรายการ คือจังหวะที่พระเอกหนุ่มเต้ยพงศกรที่เป็นหนึ่งในนักร้องซุปตาของเทปนี้ ถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่เมื่อได้เจอแจ็คสันหวังในรายการทำเอาทั้งแขกรับเชิญคนอื่น และพิธีกรถึงกับเลิ่กลั่กเสียอาการจนทุกคนตกใจ ก่อนที่เต้ยจะบอกเหตุผลว่าชอบมาก และเมื่อมีจังหวะที่แขกรับเชิญคนอื่นๆ ได้ขึ้นเวทีไปทักทายแจ็คสันที่หลังกำแพง เพื่อนร่วมรายการก็ยุให้เต้ยขึ้นไปด้วย ซึ่งตอนแรกเต้ยก็ไม่กล้า ขณะที่แจ็คสันก็ดูงงๆ ก่อนจะโอบกอดเต้ยอย่างเป็นกันเอง และจับมือทำเอาเต้ยร้องไห้ขึ้นมาอีกรอบ เสียอาการหนักกว่าเดิม ก่อนหน้านี้หนุ่มเต้ยก็ได้ไปสุดในความเป็นติ่ง รับบทเป็นแฟนบอยท่านหนึ่ง ที่ตามไปส่งแจ็คสันถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังซุปตาดังกำลังเดินทางกลับประเทศเกาหลี โดยหนุ่มเต้ยนั้นได้ไปยืนรวมอยู่ในกลุ่มของแฟนคลับ ที่ไปรอกันแน่นสนามบิน งานนี้หนุ่มเต้ยยังเผยคลิปที่ตัวเองกำลังยืนรอถ่ายคลิปส่งแจ็คสันเหมือนแฟนคลับคนอื่นๆ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า see you again #แจ็คสันหวังทำเอาหลายคนที่พบเห็นต่างเอ็นดูในความทุ่มทุนและชื่นชมที่หนุ่มเต้ยไม่ใช้อภิสิทธิ์ดารากันเพียบ เรียกว่าเป็นการติ่งที่ไปสุดเข้าแฟนดอมแจ็คสันแบบเต็มตัวเลยจริงๆ โดยก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้อบอุ่นน่าอยู่และกว้างขวางมาก เพราะหนุ่มเต้ยอาศัยด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ประมาณ 7 คน ซึ่งด้วยความที่คุณพ่อกับคุณแม่ทำธุรกิจรับซื้อข้าวสารในจังหวัดอำนาจเจริญ ก็เลยทำให้มีข้าวสารวางเรียงอยู่หน้าบ้านด้วย ส่วนภายในบ้านก็จะตกแต่งแบบเรียบง่าย มีโซฟาสีน้ำตาลสวยงามวางอยู่อย่างโดดเด่น นอกจากนี้ก็ยังมีตู้โชว์สำหรับวางเรียงรูปผลงานและรางวัลต่างๆของหนุ่มเต้ยและพี่น้องด้วย ที่สำคัญคือบ้านหลังนี้หนุ่มเต้ยตั้งใจซื้อจากน้ำพักน้ำแรง แถมยังอยู่ใกล้ชิดกับบ้านของเชียร์ที่คำพรคู่จิ้นพ่อหมีแม่หมีในตำนานด้วยนะ